BoomSteiger
คาดผมด้วยดิ
แต่ละอย่างอ่ะดีๆทั้งนั้น
ตุ๊กตาเอาไหมเอาน้องสองตัวสิ ไปเอาน้องตัว
ไม่เอาพอแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ Channel BoomSteiger นะครับ วันนี้ก็จะมา แกะกล่องนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือของที่สั่งมาในช่วงนี้นะครับ แล้วก็มีของบางอันที่ดองไว้นานแล้วเหมือนกัน รวมๆน่าจะมีหลายเรื่องอยู่ เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก กล่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีตัวที่ผม ได้มาแกะไปแล้วด้วย เดี๋ยวเอามารีวิวเพิ่มนะครับ ก็ไปไปดูกันเลย เอ่อ เริ่มจากกล่องนี้แล้วกัน กล่องเล็กๆ กล่องเล็ก เอากล่องนี้ก่อน มีเป็นพวงกุญแจ naruto นะครับ มีสิบแบบ ทั้งหมดสิบแบบนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูว่ามี มีอะไรบ้างนะครับ มีนี่ นี่ สาม อันนี้เป็นงานเก่ามากเลยแบบนานมากครับ เพราะว่าผมดูที่ตัวใบมันอะมันเขียนว่าโรส น่าจะเป็นแบบ ลิขสิทธิ์ที่นำเข้าแผ่น naruto ในช่วงนั้นนะครับ เป็นของแบบ ไอติมวอลเนาะ อันนี้ก็มาแบบครบสิบแบบเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ กล่องแรกจบไปนะ กล่องที่สอง บางอันนี้ไม่รู้นะครับ จำไม่ได้ จำไม่ได้จริงๆนะว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ แต่ว่าบางอันก็มือสองบางอันก็มือหนึ่งนะครับ ได้มาทั้งจากกลุ่มแล้วก็ตามแอปของออนไลน์เนาะ
นั่งเอียงดิเอียงหน่อย เออ แบบนางงาม
กล่องที่สองนะครับ อันนี้เป็น โอ้โห เขาห่อมา ดูห่อ อันนี้เป็น Q Pocket นะครับ ของยายบะ นี่นะครับ มีสองสีนะครับ มีสีแบบ ธรรมดากับสีอันนี้เหมือน
สีพิเศษ
สีมังงะหรือเปล่า มันไม่รู้พิเศษหรือเปล่าเนาะ
สีพิเศษ
หรอ ได้มาสองร้อยนะ แต่ดูห่อมาให้ ดูกล่อง
คิวพ็อกเก็ตมันจะทำมาสองสีอยู่แล้ว
อือฮึ มันก็แบ๊วๆหน่อย จริงๆไม่ได้อยากเก็บหรอก เพราะว่ามัน แต่ไปเจอมามันถูก สองร้อย ก็บอกเขาซื้อมาหกร้อย
ใช่
เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ แกะเลยก็ได้เนาะ
อืม
อ๋อแต่เขาห่อข้างในนะก็ นี่ <laughs> คือ มีฐานนะครับ แล้วก็ดาบหัวเนาะ เออ น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็หัวนะ นี่
ออกมาหลายตัวแล้วด้วย
ของยายบ่ามีแค่ตัวเดียวป่ะ
อืมหลายตัว
อันนี้เป็นตัวนะครับ นี่ จะจับรู้เลยนะ ว่ามันของแท้ เพราะเราจับของปลอมแกฮาริควีนะเบาใช่นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ตัวมีหัว กระดาบทำไงวะ อย่างนี้ป่ะ นี่ครับ ก็ น่ารักอะ่ะ เออ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ก็กล่องที่สอง อันนี้ได้มาสองร้อยบาทครับ ไม่ได้โกหกแน่นอน ราคานี้แหละ เออ อันนี้น่าจะเป็นไพ่นะครับ ไพ่ naruto เห็นมันไม่แพง เอฟ รัวๆ โอ้ ดูดีนะเนี่ย นี่ครับ เป็นชุดไพ่ของ naruto นะครับ ใน หนัก ด้านในก็ โห ดูดีมาก ไพ่แบบดูดีเลยอ่ะ เออเนี่ย นี่แต่เป็นกระดาษนะ กระดาษ อาจจะไม่เหมาะเอาไปใช้เท่าไหร่ เอามาเก็บสะสมแล้วกันเนาะ เป็นภาพฉากต่างๆของใน naruto เนาะ นี่ โอเค เป็นฉากต่างๆที่อยู่ในแอนิเมะนะครับ นี่ซากุระซาสึเกะ แหมนึกว่าจะเป็นขอบทองสักแล้วนะ ไม่ใช่ เป็นกระดาษ นั่นนะครับ เป็น อะคริลิก เป็นกล่อง อืม ก็ น่าจะได้มาประมาณร้อยกว่าบาทเหมือนกันนะครับ ไม่แพงเหมือนกัน นี่ครับ งั้นผมอาจจะไม่ซื้อหรอกถ้าแพงกว่านี้นะครับ โอเค กล่องที่สามผ่านไปแล้ว กล่องนี้กล่องที่สี่นะครับ โอเค อันนี้น่าจะเป็นดอยนะครับ ถ้าคนที่ดูคลิปที่แล้วน่าจะรู้แล้วผมสปอยไป อันนี้เป็นดอยอิทาจิครับ ก็ naruto เยอะเหมือนกันเนาะ ก็มีชุดแสงอุตสานะครับ อันนี้น่าจะแปลกใหม่กว่าที่ผมเคยเล่นนะ เพราะว่าปกติได้มาเล่นมันจะไม่ค่อยมีแบบให้เปลี่ยนเสื้อนะครับ พวกตัวที่ผมเก็บไปก่อนอันนี้พวก naruto เนาะ มีเล่นกับซาสึเกะด้วยนะนะจากนี้นะครับ โอเค ข้ามไปนะครับ โอเค ต่อไปเป็นกล่องที่ห้านะครับ ใหญ่ขึ้นมาแล้ว สองกล่องนี้มาจาก เอ่อ ร้าน Kingdom Come นะครับ ใน Shopee ล้วนๆเลย กล่องนี้น่าจะได้มาหกหกนะครับ นี้น่าจะไม่กี่วันนี้เป็นโปรโมชั่นของร้านที่ผม เดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูนะครับว่ามันคืออะไร ว้าว เออ ดี จะได้บอกราคาไปเลยนะครับ โอเค มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชิ้นนะครับ กล่องแรกเลยนะครับ ก็เป็น ตัว Toy Story นะครับ เป็นตัว แฮมจาก Toy Story นะครับ เป็นน้องหมู กระปุกออมสินนั่นเองนะครับ พอดีผมเพิ่งดูไป กลับไปดูทุกภาคเลยไม่นานนี้ก็ เออ มันน่ารักดีนะ อันนี้ได้มาราคา หนึ่งร้อยหกสิบสองบาทเองนะครับ ราคาเต็มมันอยู่ที่น่าจะหกร้อยนะครับ น่าจะประมาณนั้น อันนี้เป็นใบเสร็จ ปิดชื่อก่อน ใบเสร็จนะ นี่นะครับ ใบเสร็จปึ๊บ อย่างที่ผมบอกนะครับ ไอ้งาน cosbaby เป็นงานที่น่ารักมากเลย ถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนก็ไปเก็บดูได้นะ มัน มันมี character ของมันอะที่แบบ เอกลักษณ์ของเขานะครับ อารมณ์คล้ายๆ Q Pocket อันนี้แหละ นี่ครับ คล้ายๆกัน ก็ไม่เหมือนกันแหละ เขาปรับเป็นแนวเป็นของตัวเองอะไร เหมือน Funko Pop อะไรพวกนี้นะครับ แต่ผมว่าสวยกว่านะ ราคาอยู่ใน rate เดียวกันกับพวก Funko Pop นะครับ แต่ก็ ไม่แพง นี่ครับ น้องแฮม น้องแฮมนะครับ นี่น่ารัก นี่ครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้แกะมานะครับ น่าจะมาจากภาคไหนเอ่ย ไม่ได้บอกครับว่ามันจะภาคไหนเนาะแต่ตัวนี้น่าจะอยู่ตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วครับ นี่นะครับน้องแฮม โอเคกล่องแรกนะครับ กล่องต่อไป อันนี้เป็น น่าจะเป็นน้องหมาสปริงเหมือนกันนะครับที่อยู่ใน Toy Story เหมือนกันนะครับ นี่น้องหมาสปริงก็น่ารักดีเหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นภาคภาคล่าสุดครับนี่ Toy Story สี่นะ นี่แล้วก็มีข้างหลังมีสัญลักษณ์ไอตัวพวกตัวผู้หญิงที่อยู่ในเรื่องนะครับ ผมเพิ่งดูไม่กี่วันนี้นะเออ นี่นะครับ โอเคกล่องที่สองผ่านไปนี้ราคาผมได้มา หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับตัวนี้ ต่อไปเป็น ซูเปอร์ฮีโร่ตัวหนึ่งนะครับ นี่มีสามตัวเลยมีหมา หมาเดดพูลแล้วก็เดดพูลแล้วก็เลดี้เดดพูลนะครับนี่น่ารัก ถ้าทุกคนอยากดูรีวิวไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวผมอาจจะมาทำรีวิวเนาะอาจจะมาแกะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าคลิปอาจจะยาวยืดไปหน่อย นี่นะครับ ก็ประมาณนี้อันนี้ราคา สามร้อยหก สิบสามบาทนะครับ ตัวนี้ตึ๊บ นี่น่ารักจริงๆผมมีหลายตัวมากเลยนะยังไม่ได้แกะเลยเดดพูลเดี๋ยวอาจจะมีซีรีส์เดดพูลให้ดูนะครับ ในอนาคตเนาะเผื่อไว้ก่อนอันนี้ก็เป็น ตัวนึงที่ผมไม่ได้ซื้อมาเองนะผมซื้อมาให้ตากล้องนะครับ
กล่องใหญ่จัง
ใหญ่ อันนี้เป็นลายใหม่ที่เขาเพิ่งทำมานะครับน่ารักดีแล้วก็มีเหรียญมีอะไรนะมันน่าจะเป็นหยอดเหรียญแล้วมันโยกเหมือนของเล่นเด็กสมัยก่อนนะครับจำได้ไหมเอ่ยคุณคุณปะเกิดทันหรือเปล่า เอออันนี้ก็เป็นลายใหม่ของเขานะครับคือว่า Hot Toy Cosrider นะครับนี่น่ารัก น่าจะมีแบบชาร์จได้ด้วยนะครับเสียบเล่นด้วยกันหลายตัวนะครับข้างหลังก็ ข้างหลังก็มีสติกเกอร์แถมด้วยนี่ แล้วก็อันนี้เป็น เหรียญเห็นปะ เหรียญไว้หยอด
อืม
อันนี้ได้มาราคาแค่สี่ร้อยสี่สิบสี่บาทอันนี้ก็แต่ก็ได้มานะครับราคาเต็มมันน่าจะพันห้าหรือเท่าไหร่นี่แหละก็ประมาณนี้ครับ อันนี้มันมีหลายลายมาเลยถ้าเป็น DC มันมีโจ๊กเกอร์ครับโจ๊กเกอร์แบบ original แล้วก็แบทแมนสองเวอร์ชันแล้วก็ ไอตัวนั้นชื่อแพนกวินอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนี่เห็นปะเห็นลายปะ นี่ มีเสียงมีไฟแล้วก็มีขยับนี่เขาเขียนบอกอยู่ motion นะครับก็ประมาณนี้ อันนี้จบไปกับกล่องนี้นะครับ อันนี้เป็นกล่องใหญ่ละน่าจะเป็นไฟ ของโทนี่สตาร์กเดี๋ยวลองดูก่อนนะไม่แน่ใจกล่องแม่งใหญ่มากมาตอนแรกแบบ ซื้ออะไรมาวะเนี่ยเออพอมาดูอ๋อโอเคมันก็น่าจะเป็นไฟ ของโทนี่สตาร์กนะครับแกะไงวะเนี่ย เป็นกล่อง hottoys กล่องใหญ่เฉยเลย สเกลหนึ่งต่อหกอะแต่ว่าไม่ผมว่าไม่น่าใช่ เฮ้ยตอนแรกเห็นว่าเอ้ยเขาส่งมาผิดหรือเปล่าวะไม่ใช่ก็ไม่ใช่ <laughs> เพราะว่าอันนี้มันบรรจุ hottoys น่าจะหกกล่องเลยนะถ้าผมดูจำไม่ผิดนะกล่องไซส์นี้นะครับ อืมครับใหญ่มาก ใครเห็นที่บ้านผมเห็นถามทุกคนว่าเฮ้ยสั่งอะไรมาวะใหญ่จัง อันนี้ผมเล็งไว้นานแล้วอาจจะมาเอามาแต่งบ้านนี่แหละ หลุดไปแล้วไอ้ฝุ่นแก
เอา
ก็มันหลุดอ่ะ <laughs> อ่านี่ดูกล่อง ดูดิ เห็นปะ
อืม
กล่องแม่งแบบไซส์ใหญ่มากแต่ดูข้างในโป่งเฉย โอเค แล้วก็ มีใบเสร็จด้วย ราคาแปดร้อยสิบหกบาทนะครับ อันนี้น่าจะ สองพัน กว่าบาทเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้เป็นใบเสร็จข้อดีของร้านใหญ่ๆก็จะมีพวกนี้ครับมีใบเสร็จว่าเราซื้ออะไรไปราคาเท่าไหร่เนาะ ของจริงมันแค่นี้เองครับ กล่องแค่นี้เอง โอ้ยหนักเหมือนกันแน่ นี่ นี่ครับเป็นกล่อง light box เป็นกล่องไฟนะครับนี่ หนักเหมือนกันนะหนักน่าจะ โลสองโลเลยนะครับข้างในแต่ผมแกะให้ดูกล่องด้านในแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวจะค้างคาว่ามันหน้าตาเป็นไงเนาะสั่งมาตั้งแต่เดือนที่หกเดือนหกวันที่หกนะครับ โปรโมชั่นมันลดเยอะมากเลยนะจริงๆมันน่าจะแพงมันน่าจะ สองพัน กับ สามพัน เลยกล่องอันเนี้ย อืมผมได้มาแปดร้อยสิบหกบาทมันมีหลายกล่องนะมีหลายอันนะครับ ผมคิดว่ามันเอามาเล่นกับพวก cosbaby แหละแต่ว่าน่าจะเอามา ประดับกับพวก hottoys ที่ผมเก็บให้นะครับ ไว้แต่งบ้านอะไรอย่างนี้นะโอเคเดี๋ยวดูกล่องด้านในกันนะครับ โอ้โหใหญ่เหมือนกันนะ นี่ ด้านในก็ไม่มีอะไรแล้วนะ นี่ครับเป็น light box ของ Stark Industrial นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นกล่อง เดี๋ยวเอาให้ดูเลยไหนๆก็พลาสติกหลุดแล้วเนาะ มันสวยนี่นะครับ ใหญ่ใหญ่มาก ข้างบนเขียนว่า ironman น่าจะเป็นตั้งแต่ภาคแรกเลยนะครับนี่นะครับกล่อง ก็มีน้ำหนักพอสมควรเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะ นี่นะครับกล่อง โอเคก็ประมาณนี้ครับของทั้งหมด ในช่วงนี้นะครับก็ ช่วงนี้ก็อยากจะให้ทุกคนระวังตัวนิดนึงโควิดน่ากลัวมากเลยนะครับก็ใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ มีตัวหนึ่งแกส่งมาหน่อยอี naruto ข้างบน ตัวนี้ผมก็ได้มาเหมือนกันนะเป็น naruto ฟันโกป๊อปนะครับตัวนี้ก็เป็นใช้กระสุนวงจักรนะอันนี้ผมได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ว่าไม่มีกล่องนะแล้วก็มีตำหนินิดหน่อยนะครับมีแบบ ตัวผมสีเหลืองๆก็มีรอยเปื้อนสีหรือเปื้อนอะไรนะครับน่าจะเล่นแบบรุนแรงมันนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็น naruto เนาะ จริงๆมันมีอีกนะแต่ผมขี้เกียจไปหยิบแหละเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวคลิปนี้จะยืดยาวไปนะครับ โอเค สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับบางอันผมจะถ่ายรีวิวอยู่แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูเต็มๆนะครับในแต่ละกล่องในแต่ละคลิปเออก็ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ มีรีวิวของเล่นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ